คนที่ไม่เคยปฏิบัติกรรมฐานเลยจำเป็นไหมว่าเขาจะต้องเริ่มการทำกรรมฐานครั้งแรกกับพระ หรือว่าสามารถจะนั่งทำได้ที่บ้านคะ
อ๋อเขาเจริญพรดีมาก จะนั่งทำกรรมฐานที่บ้านไม่ได้หรอก ต้องมาฝึกก่อนให้รู้แนว ว่าทำอย่างไรบางคนเนี่ยไปทำกรรมฐานที่บ้าน แล้วก็อ่านหนังสือแล้วทำเองไม่ได้ผลเลยไม่มีครู เหมือนอย่างยกตัวอย่างให้เห็น ว่าเราเรียนม.1 ถึงม.6 อ่ะไม่มีครูได้ไหม ต้องมีครูแต่ก็มาฝึกรู้แนวทางปฏิบัติแล้วก็ทำที่บ้านได้ ไม่ขัดข้องเลย ตอนนี้ไม่มีพื้นฐานเลยเนี่ยบางคนก็อ่านหนังสือไม่ออกเลยนะไม่รู้อะไรเลยทำกรรมฐานดีกว่าคนที่อ่านหนังสือออกนะ ไม่รู้อะไรเลยดีมากถ้ารู้โน่นรู้นี่มันรู้มากเกินไปมันไม่รู้จริง มันรู้มากเดี๋ยวนี้คนรู้มากรู้จริงหายากรู้มากหาง่าย รู้จริงต้องทำได้ รู้จำต้องท่องได้รู้แจ้งต้องคิดก่อนนี่คือกรรมฐานไม่จำเป็นเลย คนอ่านหนังสือไม่ออกก็ดีนักละ คือไม่รู้อะไรเลยเนี่ยมันผุดขึ้นมาเองเลยกระจ่างชัดขึ้นมาเลย มันมีประโยชน์เหมือนกันนะแต่การทำที่บ้านกับทำที่วัดมันต่างกัน เรายังไม่เคยฝึกเลยอ่ะยังไม่มีฐานเลยนะต้องมาวัดก่อน มาฝึกให้พระท่านสอน วัดไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องวัดอัมพวันหรอกวัดไหนที่เขาสอนก็ไปพอแนะแนวเรียบร้อยแล้วเราก็มาทำที่บ้านถ้าสงสัยก็ต้องไปถามพระเพราะว่าเรียนหนังสือกับไอ้พวกพัฒนาจิตมันต่างกันต้องถาม เพราะว่าการสอบอารมณ์ด้วยว่าอารมณ์ไปแค่ไหนแล้วเดี๋ยวจะผิดทางเขาจะเรียนพรอย่างนั้น